เอาเดินเลย ลอยมาแล้ว
ว่าตอนนี้
โอ้ยังไม่อยากจุ้งนี่นะ ชูละที่อย่างนู้นเลย
ไม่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 มันมันแต่นี้มันมัน
อย่าอย่าเบียอย่าเบียปลาตกใจ
ใจเรานะเริ่มเด็กเริ่มเด็กรักที่เรา
ตกใจ
ใจแต่เรือ
ตกตกใจตกใจกลายเป็นตุ้งลาแต่เดียว
เนื้อน้ำเลยเรียบร้อย
มันมันหาพักไปเลย ตามตามมาอย่างที่เกิดพูดตรงที่งั้น
ปลาปลาดิน
ปลาปลาลอยมาแล้ว
บอกบังสลุยแต่
ถ้าไม่ใช่อินดี้แต่ผมว่าจี
ฮัลโหลเฮ็ดบังฮัลโหลเฮ็ด
นี่อะไรปะเนี่ยลูกพี่ถ้าเราว่านี้มันจะรุด
อ๋อเนาะ
ครับ
อ๋อเออเออ
อย่าเบียเบียตกใจ
สิ่งที่รอคอย
แต่ว่าปลาเลยเห็นเราตีน้ำอยู่มั้งเดียว
ฝากไม่ได้อ่ะ
แต่ก็ตีก็ตีน้ำบางทีนะ
มาแล้วครับ
ฝากไว้ลูกพี่
ขึ้นแรงขึ้นแรงบนนะปลา
ลุง ลุงตัวรับเล่นน้ำปะ
ขึ้นแรงบนขึ้นแรงบนอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นมา ลองเลยไป
อินที่ อินที่รอยรอยทิพต่อ
การ
อ่ามาปลาปลาปลา
รอคอยก็มาสิ้นสุดตอนเวลาสี่นาฬิกาของวันเสาร์
อินดีตัวแรกของทริป
ครับผมเราต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นนะ
มาแปลกๆมาจัง
แต่เราได้ช่อนทะเลใหญ่มาสองแล้วนะครับ
อ่าถูกต้องครับถูกต้อง
ตอนนี้โดยพี่พี่เลยพี่คนนี้
อย่าบอกเจออย่า
ฮะ
พีเอ็มพีเอ็ม
พี่เอ็มนะฮะพี่เอ็มสุรศักดิ์สรสรศิลป์
อ่ามัน
นะครับ
อ่านั่นบัตรบัตรบัตรเต้าไหมอ่ะ
ซึ่งเป็นนักศิลปกรรมไทยนะครับนี้พาทีมงานจาก
ติดอะไรเหมือนกันนี่ ติดอะไรโจ้เหมือนกันไหมอ่ะ ไม่ปลากันที่กันได้โจ้กันไหมอ่ะ
หาดใหญ่นะครับโดย เฮียกล้วยนะครับ เฮียกล้วยแล้วก็ ท่าน อ่า
ไม่บอก
ผอนะครับท่านผอแล้วก็ท่าน
เออ
มาหรือมาแปลกๆมาจังวะ
นักอนุรักษ์รวมพลังใจไทยนะครับผม
เอาเอาเนื้อเนื้อใช่ว่าปากอะ
ส่วนนี้ก็ อะไร สิบโท พันโท
โอ้ลาม
ฮะ
อะไรล่ะ
นี่
อิงคาลีครับอิงคาลี
ที่สิบก็จะใช้
ชัดเจนครับอิงคาลีแน่นอนนะฮะ
ติดหัวติดหัว
ติดเรือ
หัวมา
ยี่ห้อลากนี่มันต้องอิงคาลีนะฮะไม่ใช่อิง
อ๋อบังเหรอ
อ๋อ
คาลีนี่คือไม่ใช่
อ๋อมาแข่งกลางมาแข่งกลาง
เจ้ากำนันต้องอิงคาลี
อาปากกันแข่งกลาง เนี่ยเนี่ยมันเป็นปากแรง
สร้างไว้เยอะ คาลีครับได้มาแล้วครับ
เอาที่เอาที่เอาที่เอา
ไป
ที่
ทำงานแล้วลิมิเต็ดทำงานแล้ว
เดี๋ยววางระวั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 ง
อ่าเห็นมา